ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดเจ็ด จ่อเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เม็ดเดียวเจ็ดห้า ชุดสามตัว หกเจ็ดห้า เก้าเจ็ดหนึ่ง และสามเจ็ดสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ